สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง สุผู้สุคนครับมื้อนี้สิพามาเผาถ่านพี่น้อง นี่ เตรียมเตาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง มาเบิ่งมาเบิ่งกันครับผม ครับผมนี่ อันนี้คือเตาเผาถ่านบ้านเฮาครับ บ่ต้องซื้อครับนี่ บ่ต้องไปซื้อเป็นสอบครับ อันนี้คือแปวครับนี่ แปวสิมีอยู่สี่ด้าน นี่ อีกด้านหนึ่งคือข้างบนครับพี่น้อง อันนี้ใส่ฟืนลงไปแล้วครับ นี่ก็ปั่นปั่นปั่นขึ้นมาคือโพนคือจอมปลวกเนี่ยพี่น้อง นี่ นี่คือติดไฟครับ ติดไฟให้ ให้มันไปติดฟืนอยู่ข้างในครับ เดี๋ยวควันก็ขึ้นครับพี่น้อง คอยจูไป แต่จูดแฮงบ่ได้ครับ เพราะเพิ่งปั่นปั่นเตาใหม่ เดี๋ยวมันสิแตกพี่น้อง นี่ อันนี้คือเกร็ดความรู้นะครับ เผาถ่านเองใช้เองครับพี่น้อง สุดยอด วิถีวีชีวิตบ้านๆครับพี่น้อง บ้านเฮาบ่ต้องซื้อต้องขายครับ ถ่านก็ทำใช้เองครับพี่น้องนี่ครับ บรรยากาศดีบ่ครับพี่น้อง บ้านเฮาครับ มื้อนี้มาเผาถ่านครับพี่น้อง นี่ คอยจูไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ คนเผาถ่านครับวันนี้ครับผม